เอาอีกเรื่องหนึ่งพี่เรื่องนี่ไงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องบ้านเห็นบอกว่า โอ้ยเรื่องนี้ทีเด็ดเลยนะผมบอกคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ทีเด็ดจริง
บ้าน
เรื่องบ้านอ่ะ
บ้านคือเมื่อเมื่อปีที่แล้วอ่ะผมไปไปซื้อบ้าน
ครับ
อ่า ตัดสินใจซื้อบ้านเพราะว่าเราก็พอมีเงินเงินเก็บอยู่บ้าง
ครับ
อ่าบ้านบ้านตรงนั้นคือ เป็นบ้านของผมเองเนี่ย อ่ามันเป็นอยู่ในพื้นที่ที่แบบ ทำเลมันดีอ่ะความรู้สึกเราอ่ะทำไมมันยังว่าง
ครับ อืม อ่าอ่าอ่า
อา
อ่า คือมันเป็นบ้านเลขที่นับรวมกันได้เจ็ด
อ๋อแล้วประมาณเจ็ด
เออ ที่เขาบอกอาถรรพ์บ้านเลขที่เจ็ดอ่ะ
อ่าอ่า
แต่ด้วยความที่ผมไงผมไม่รู้ อ่า
เป็น เป็น ไปสร้างบ้าน ซื้อที่สร้างบ้าน หรือว่าเป็นบ้าน
ไม่ใช่ครับซื้อในโครงการ
ซื้อบ้านใน
อ๋อ
เลย
โครงการอ่า
เป็นบ้านในโครงการ
ใช่เขาบอกว่า
ไม่ต้องบอกชื่อโครงการนะครับ
คน ใช่ใช่ครับ
โอเค
คนแรกอ่ะปล่อยเขาบอก
อืม
คือเหมือนมีมีคนมาจอง
คนที่จองจองคนที่สองก็ปล่อยเนี่ยเราเป็นคนที่สามผมบอกว่าผมทำเรื่องกู้จะผ่านไหมล่ะ
อืมอืม
สรุปคือไม่ถึงสัปดาห์ผมทำเรื่องกู้ผ่าน
อืมอืม
อ่าโดยพอทำเรื่องกู้ผ่านเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้ดูวันดิ เข้าไปดูอ่ะด้วยด้วยความที่เราอ่ะนะผมเป็นคนมึนอยู่แล้วอ่ะผมก็เลย อ่านิมนต์พระได้วันไหนพระไม่มีทีเนี้ย
อ่า
แล้วหมอพราหมณ์มาก็ได้ผมบอกผมไม่ถือ ถือเดี๋ยวหนักอ่าในความคิดเราคนมึน
อืม อืมอืม
ไปปุ๊บ ผมก็ มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง เอาเข้าเชิญญาติพี่น้องเชิญนั่นนู่นนี่มาแต่ทันทีที่เราก้าวเข้าไปอยู่
อืม
คือโดยส่วนตัวคือผมเป็นเพื่อนใน Facebook กับน้องบอสคือ
อ่าอ่าอ่า
อา ๆ
ผมมาเลี้ยงหมา
อ่าใช่จะเลี้ยงหมาพี่บูพี่บู
อ่าเพราะว่าผมผมทำ ที่รับฝากหมาอยู่ตอนเนี้ย
อา
อ่า
อ่าแล้วทีนี้ หมาผมอ่ะเพื่อนบ้านบอกว่าทุกครั้งที่ผมออกไปอ่ะหมาผมอ่ะมันจะหอน
อุ้ย ฮอน
กลางวันก็หอน กลางคืนผมไม่อยู่มันก็หอนเราก็คงคิดว่าปกติไปไหนเราก็ไปด้วยพอมันโตไม่ได้มันไปมันอาจจะคิดถึงเรา
อ่าอ่า
อา
อ่าครับ
อืม แล้วพอเรานอนอยู่ที่นั่นคือแบบ นอนไม่หลับตลอดรู้สึกว่ามีคนมองเราอยู่ตลอดเวลา
ก่อนหน้านั้นน้องเป็นไหมครับ
อืม
ที่บอกว่า
หอนน่ะเหรอ
ฮอนอ่าอ่า
หอนอะใช่
ไม่เคยเด็กพวกนี้คือโดนแอร์โดนพัดลมหลับ
อ่าสไตล์พวกพิทบูพวกเนี้ยผมว่า
อืม อืม
ใช่แล้วทีนี้พอ มันเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นเราก็เหมือนมีเหตุ ตอนแรกอะคือผมเข้าไปคืนที่สามผมฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยคล้ำ
อ่า
อืม
ๆอ่าใส่ใส่ชุดคล้ำๆอ่ะชุดไทย
ครับ
เข้ามายืนชี้หน้าอยู่หน้าบ้าน
อุ้ย
บอกว่ากูจะดูดมึงลงดินให้หมดกูจะดูว่ามึงจะอยู่ได้ไหม
ยืด
มึงหาอะไรมากูจะเอาลงดินให้หมด
อืม คือพูดอย่างนั้นเลยพี่
บอกว่าผมไม่เคารพเจ้าเจ้าธงเจ้าที่รู้บ้างที่ใครเป็นที่ใคร
คือใส่ชุดไทย
ใช่
แต่ที่คล้ำ ๆ ด้วยนะ
ใช่แล้วผมก็แบบ ที่เนี่ยคือที่กู
อ่าอ่า
อ่า
ผมก็ท้าทายเลยในฝันน่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่าชื่อในโฉนดอ่ะเป็นชื่อกู
ใช่เพราะเราซื้ออ่ะ
อ่าเราซื้ออ่า
อ่า
อืม
แล้วหลังจากนั้นวันต่อมาปุ๊บ น้องชายที่สมุทรปราการ
ครับ
ขับมอไซค์หักหลบหมาไหปลาร้าหักเข้าโรงพยาบาล
อืม
อืม
รายจ่าย
อ่า
อ๋ออ่า
อ่า สปอนเซอร์จะเอาเงินมาสนับสนุนลื่นห้องน้ำ เข่าหัก
อ่า
หมายถึงตัวสปอนเซอร์
ใช่เบรก
อ๋อ
อ่า หมาตัวเมียพิษบูเราปล่อยไว้บ้านวิ่งเล่นบนบันไดร้อยวันพันปีไม่เคยตกตกบันไดลูกสะบ้าหลุด
โอ้โห
เข้าโรงพยาบาลรายจ่าย
อ่า
สามเคสเลย
อ่า แล้วไอ้อ้วนพิษบูของพี่อ่ะ
อ่าอ่า
วิ่งเล่นรอบบ้าน ตกท่อกระดูกซี่โครงทิ่มปอดหมดไปเจ็ดหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
แล้วนี้ เขาบอกว่าแม่ไปดูดวง ก็เลยบอกว่า เขาหวงที่เขาเขาไม่ต้องการให้ใครอยู่
อืม
อ่า
ผมก็เลยไปถาม พวกข้างๆอ่ะเขาบอกว่าในโครงการอ่ะพวกนั้นบอกว่าเราพอบอกว่าพี่กล้ามาอยู่ได้คนแรกมาจองเนี่ยเมียเขาตาย
โอ้
เขาปล่อยเงินจอง อ่าคนที่สอง ธุรกิจเขามีปัญหาเขาปล่อยเงินจอง
อ่าใช่
ผมเพิ่งเห็นพี่เนี่ยแหละเข้ามาอยู่ได้แล้วไม่เป็นอะไรผมคิดในใจเชี่ยมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เป็นอะไรตอนนี้กูเริ่มโมโหแล้วอ่าในความคิดเราอ่ะ
เออ เออ เออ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 
อ่าอ่าอ่า
แล้วทีนี้ พอแม่ไปดูดวงให้ แล้วก็แม่เพื่อนไปดูดวงให้ที่ศรีเกตแม่ไปดูดวงที่อุบล
ฮะ
แล้วก็พวกแฟนคลับไปดูให้ที่พิจิตร
ครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วก็ท้าเลยว่าเขาอยู่ในบ้าน
อืม คือผู้หญิงคนที่แบบใส่
เออเขาบอกว่าใต้บันไดหกสิบเมตรขุดลงไปเลยถ้ากล้าขุดสมบัติก็ยังอยู่ตรงนั้น
อืม
เขาบอกว่าเขาอ่ะน่าจะเป็นคนสมัยก่อนแล้วถูกฆ่าให้เฝ้าสมบัติตรงนั้นเขาเลยคิดว่าสิ่งที่เขาเฝ้ามีค่ามากกว่าบ้านหลังที่เราอยู่
อืม
โอ
อ๋อ้
แล้วก็คือไปสร้างทับที่เขาด้วย
อ่า ใช่และที่ผมเข้าห้องพระสวดคาถากำแพงแก้วป้องกันบ้านวานนั่นวานนี่ป้องกันบ้านอ่ะ มึงป้องกันไอ้พวกข้างนอกอ่ะเข้ามาช่วยมึงแต่ของอ่ะมันอยู่ข้างในเขาบอก
อ่าโห
เออแล้วพอมันทำมึงไม่ได้ทีนี้มันก็เลยไปทำ
คนอื่นแทนอย่างนี้เนาะ
คนรอบข้าง
อ่า
เอาคนรอบข้าง
ไปทำกับสัตว์ที่เรารักอย่างเงี้ย
ก็เลย อย่างที่บอกว่าจะเอาจมดินให้หมด
เออหาเงินมาเท่าไหร่มันก็จะดูด
อ๋อ
ดูดให้หมด
ลงนั่นแหละ แล้วทีนี้มันไม่เอาบุญไม่ต้องสวดมนต์ให้ ผมก็เลยไปเชิญหมอพราหมณ์มาทีเนี้ยก็เลยมาเจรจาให้ผมหน่อย
อ่าอ่ายังไงต่อพี่
อ่า
อ่าสุดท้ายก็เจรจาวันที่มาเจรจา เอาพวกญาติพี่น้องที่มาอยู่ด้วยกันใช่ไหมมาเข้าครอบสายสิญจน์แล้วก็
ครับ
เอาไข่ไก่อะมากลิ้งรอบๆตัวทุกคนคนละใบ
อ่า อ่า
ของผมอ่ะกระเทาะไข่ออกไม่มีอะไร
อ่า
แต่พวกคนรอบข้างพวกแม่บ้านพวกไอ้เนี่ยพอออกปุ๊บเป็นแบบเหมือนเลือดเป็นแบบเหมือนหนองอยู่ในไข่ไก่
อืม
ถ้าเกิดไข่ไก่พวกที่เขาทำอะเขามาด้วยอะผมจะไม่เชื่อไงแต่นี่คือไข่ไก่ที่เราไปซื้อด้วยตัวเราเอง
อ่า โห ไข่ไก่ที่ซื้อตัวตัวเอง
ใช่
คือเราไปซื้อมาเป็นแผงๆเลย
เออ
ใช่แล้วก็มาให้ทุกคน ซึ่งไม่มีทางที่จะเอาเลือดเข้าไปในนั้นได้ผมก็เลยเริ่มเชื่อทีเนี้ยบอกว่าผมบอกว่าเขาอยากได้อะไร เพราะตอนแรกผมโมโหเลยผม เสกน้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาจากวัดผมสาดรอบบ้านเลย
อ่าอ่า
แล้วทีนี้เขาบอกว่าข้างหน้าตั้ง รูปปั้นพญานาคองค์ปู่
อ่า ครับ
ให้มาอยู่กับเรา แล้วก็ตั้งศาลให้เขาเขาจะเอาศาลไม้เขาไม่เอาศาลเป็นปูนเป็นแบบสมัยใหม่
อืม อืม
แล้วก็บอกเขาว่าเราอ่ะไม่ได้คิดที่จะมาเอาสมบัติของเขา
อ่า
เพราะตอนนี้เขาคิดว่าเราอ่ะจะมาไล่ที่เขาและจะเอาสมบัติที่เขาเฝ้า
อ่าสมบัติไปอ่า
อ่าผมก็เลยจุดธูปบอกกลางแจ้งแล้วก็ตั้งศาลในวันนั้นเลยบอกว่าผมไม่ได้คิดที่จะมาขุดหรือมาเอาอะไรเลย
อ่า
เคหสถานแห่งนี้คือผมต้องการให้เป็นที่พัก
อ่าอ่า
เป็นบ้าน
อืม
และหลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกเลยหมาผมก็ไม่หอนไม่เห่าอีกอันนี้คือคำยืนยันจากเพื่อนบ้าน
ก็ อันนี้ก็คือ ศาลก็ก็อยู่บ้านพี่เลย
ก็อยู่ทุกทุกวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างก็ดีดีกว่าเดิมแต่ช่วงนั้นคือรายจ่ายแบบปึ๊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 บเลยนะ
โห
แล้วยังเจอเขาอยู่อีกปะ
ไม่นะผมไม่ไม่ฝันไม่ไม่อะไรเลยใช่
ตอน
เหรอ
ตอนแรกตกใจนึกว่าจะต้องขุดขึ้นมา
อ่าอ่าอ่าผมเข้าใจ
อ่า
ใช่ใช่คือผมคิดว่าถ้าขุดอ่ะคือโครงการเราเขาไม่ยอมแน่เพราะเรายังผ่อนบ้านไม่หมด
อ่าครับใช่ครับ อ่าใช่ใช่ใช่เพราะมันเป็นโครงการไง
อ่าแล้วทีนี้ก็เลยมาเจรจา
อืม
อ่าพอเราเจรจาเสร็จปุ๊บเอาพราหมณ์มาเจรจาให้เขาขยับไปอยู่แล้วเราก็แบบ เลี้ยงเขาบ้างเดือนเดือนละครั้ง
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็ทำนั่นทำนี่ บ้านหลังนี้เขาไม่ชอบเสียงดัง
อ่าอ่า
อ่า ในความคิดเรานะเราคน คนลวงอะนะ
อ่า
ภาภาษากรุงเทพคนมึนๆหน่อยถ้าเกิดวันหนึ่งเราเอาผู้หญิงมาแล้ว
อ่า อ่า เออ
อ่ะมีอะไรกันแล้วมันเสียงดังไม่ไปรบกวนเขาเหรอนั่นคือความคิดของผม
เออว่ะ
แต่ทุกวันพระก็สวดมนต์ให้เขาบ้างแค่นั้นเขาบอก
อืม
อืมผมก็เลยทำและหลังจากนั้นก็ไม่ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลก
โอเคเลย
แปลว่าอันนี้คือเขาสื่อสารผ่านพราหมณ์ใช่ไหมครับ
ๆใช่ ใช่ใช่ครับเป็นคล้ายๆพวก พราหมณ์ร่างทรงอย่างเงี้ยเขามาเจรจาให้ว่าเด็กคนนี้เขาไม่ได้มีเจตนาจะมาลบหลู่แต่เขามา
อ่าอ่าอ่า
เขามา
ไอ้นี่ใช่
มาขออยู่อาศัย
เขาบอก
และสิ่งที่กำลังสร้างขึ้นเนี่ยคือในยุคสมัยนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่าของคนสมัยนี้
อ่าอ่าอ่า
คือบ้าน
อ่าอ่าใช่
ใช่ใช่
แต่เขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเฝ้าอยู่อะ
ใช่
อ่า
สำคัญ
คุณสมบัติ
สำคัญที่สุด อันเนี้ยหมอดูจากสามที่พูดเหมือนกันว่าเขายังอยู่ที่นั่น
เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากคุณผู้ชมนะครับเป็นเรื่องราวที่แบบหลอนเหมือนกันนะแบบเจอผู้หญิงฝันเห็นผู้หญิงแล้วแบบชุดไทยนี่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าหลอนมากนะฮะ
จริง โอ้แต่แต่ความคิดตอนนั้นคือโมโหไง
ไม่ใช่แค่ชุดไทย เขาเขามาชี้หน้าด้วยนะ
อ๋อ เออประเด็น
ใช่ใช่
คือ คือเขาไม่ได้มาถ้าถ้าถ้าความคิดเราคือเขาไม่ได้มาดีแน่นอนอ่ะ
ถูกถูก
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เออ เขามาเอาเรื่องแน่นอน
ใช่แล้วหมาเราเล่นคือเสียงดังอ่ะตุ๊บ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 วิ่งแบบรอบบ้านอยู่แล้วไงเหมือนไปรบกวนเขา
เออ อืม อืม